สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกับดิฉันอาจารย์พันนภาสุภาธรธรรมและอาจารย์เจี๊ยบพรประภาพันธ์บุรณะค่ะ
ค่ะ เจี๊ยบ เจี๊ยบเลยค่ะ
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะธันวาแล้วอะ
ค่ะ
ธันวาแล้วแป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้วอาจารย์คะ
อืมค่ะ
อาจารย์มาพูดคุยกับท่านผู้ชมดีกว่าว่า ในวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาจะมีอะไรดีๆบ้างนะคะ
ค่ะ อ่าในช่วงก่อนที่เราจะหยุดปีใหม่กันนะคะ
ใช่
หนึ่งถึงเจ็ด
หนึ่งถึงเจ็ด
เป็นช่วงเคลียร์งานกัน แล้วก็เป็นช่วงที่จะวางแผนเที่ยวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะเผื่อว่าจะได้เตรียมตัวท่องเที่ยวได้ถูกเช่น
โอเค ค่ะ
งานจะดีไหมอ่า เงินจะดีหรือเปล่า จะได้วางแผนใช่ใช่มา
อืมโบนัสไหมอ่าค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะ คอนเซ็ปต์อาจารย์เจี๊ยบสามข้อ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
การงาน ความรักแล้วก็โชคลาภท่านผู้ชมจะได้วางแผนการใช้เงินได้ถูกต้อง
โชคลาภค่ะ โอเค
อ่า
อ่า เราไปกันเลย อาจารย์หนู
วันอาทิตย์
ค่ะ
นะคะสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมนะคะ
วันอาทิตย์ ค่ะ
ขออนุญาตหยิบนะคะ
ค่ะ
การงาน
การงาน ความ ความรัก
การเงินไม่ใช่เหรอ แล้วก็โชคลาภเออความรักแล้วก็โชคลาภเออ
ความรักค่ะ แล้วก็โชคลาภ
แล้วก็โชคลาภ
เพราะว่าการเงินน่ะ มันก็อยู่ตรงการงานนี่แหละ
มันก็อยู่กับงาน
แล้วการงานเนี่ยนะคะ ถ้าใครบอกว่า เออ ฉันก็เสียแล้วอยู่บ้านไม่มีการงาน มันก็จะหมายถึงการกระทำแหละนะคะกิจการอะไรต่างๆที่เราทำ
อืมค่ะ
อ่ะ เรามาดูสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานเป็นรูปพระพิฆเนศนั่งอยู่
โอ้โห
แล้วก็ทุกทุกทุกหัตถ์นะคะ
ค่ะ
ก็จะถือของ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็จะตีได้ว่า
อุดมสมบูรณ์ไหม
โอ้งานชุกมากเลย
<laughs> งานอุดมมาก
แต่ก็ไปในในทางที่ดีนะคะงานดีแล้วก็งานเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเคลียร์งานกันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ของคนวันอาทิตย์ ส่วนความรักค่ะ ความรักเป็นรูปเด็ก้รับปริญญา
โอ
ซึ่งอันนี้ก็คือเรียกว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ สำเร็จ
เริ่มแรกแล้วก็จะจะมีอะไรอะไรต่อๆไป คือขั้นแรกนั่นแหละ
ค่ะ
สำเร็จขั้นแรกนะคะ
อืม
ค่ะ
ประหนึ่งว่าจีบติดแน่
ใช่ อ่ะ ความโชคลาภโชคลาภ
โชคลาภ
โอ้โห ตรงกับของอาจารย์เจี๊ยบเลยเนี่ย แบกลูกโลก แบกลูกโลกค่ะ
ค่ะ
ก็คือโอ้ภาระมันหนัก โชคลาภมันก็คงจะยังไม่ค่อยมาแล้วนะคะ
ค่ะ เออ อาจจะมาจากหยาดเหงื่อและแรงงาน
ค่ะ ถูกต้อง
อืม นะคะ
ค่ะ
เหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์
อืม
มันเป็นคำศัพท์ที่ดีเหลือเกินสำหรับหนูเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อมาผู้ที่เกิดในวันจันทร์บ้างนะคะ
ค่ะ
มาการงาน
ความรัก
ความรัก
โชคลาภ
โชคลาภ
คือ เอ่อเคล็ดของไพ่เนี่ยนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราหยิบเนี่ยค่ะจิตเราก็ต้องไปนึกถึงที่คำถามเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
การงาน การงานของคนวันจันทร์หยิบมา
อืมหยิบมา
แต่ไม่ต้องมาลุ้น โอ้ขอให้คนวันจันทร์ได้การงานดีอะไรคือไม่ต้องลุ้น
จะเอออะไรอย่างนี้นะ ค่ะ
นะคะ
ต้องหยิบแบบว่างเปล่า
ใช่ ต้องจิตนะคะ
อืม
เป็นกลาง อ่ะ คนวันจันทร์ การงานก็ไปเรื่อยๆ เหมือนคนขับเรือค่ะ
ค่ะ
นะคะ ไปเรื่อยๆ ตาม เอ่อ ประจำวัน รูทีน
อืม
เรียกว่างานรูทีนไปนะคะ
ค่ะ
ส่วนความรักค่ะ ความรักกำลังเฮฮาเฮฮา
โอ้ เย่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 
ใช่ แต่ถ้าเราแปลให้ลึก ก็บางคนอาจจะมีสามก็ได้นะ ก็ต้องระวังนิดนึงใช่
สอนมาตามจักรยานนี้เลย
ใช่ค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงความรักที่เฮฮากันเหมือนเพื่อนอะไร
ค่ะ อืม
เอาเป็นว่าตีความว่าส่วนใหญ่ก็จะแฮปปี้สนุกสนานในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ในเจ็ดวันแรก
เจ็ดวันแรก
ค่ะ ส่วนโชคลาภของคนวันจันทร์ก็ประคับประคองไปเรื่อยๆ ยังพอมีประคับประคองกันไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ไม่ไม่
อืม
ไม่ ไม่เยอะนักอะนะคะ
อ่าถ้า
เรียกว่ายังป่วยอยู
อ่า ถ้าเผื่อสำหรับบางท่านอาจจะมีโชคลาภกับผู้สูงอายุก็ได้ใครจะไปรู้
่ ค่ะ นี
เออเผื่อเกิด
่ทำบุญกับผู้สูงอายุ
ใช่ นะ คะ
take care คุณแม่คุณป้าอะไรเงี้ยนะคะอ่ะท่านก็
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้อะไรดีๆเปิดทางให้ท่าน
ค่ะ เพราะว่าจริงๆโชคลาภเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงลอตเตอรี่อย่างเดียวนะคะ
ใช่
ท่านก็อาจจะให้อะไร
อะไรอย่างงี
ซึ่งอะไรที่เราได้มาง่ายๆ
้ ของขวัญปีใหม่ก็ได้นะเออ
นั่นแหละคือโชคลาภ
ค่ะ อะไรก็ตามที่ได้มาฟลุกฟลุกนะคะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ทีนี้วันอังคารบ้าง คิดไม่คิดนะคะไม่คิดอะไรนะคะ
ค่ะ
ห้ามคิด
ว่างค่ะ ห้ามลุ้น
อ่า
ห้ามลุ้น
เป็นส่วนกลางนะคะ
ห้ามลุ้นค่ะ
ค่ะ วันอังคาร การงานค่ะ ความรักค่ะ และโชคลาภค่ะ
การงานของคนเกิดวันอังคารนะคะ
อุ้ย
ได้รับอะไรดีๆค่ะ
ค่ะ
นะคะ ได้รับอะไรดีๆจากผู้อื่นนะคะอ่า
ค่ะ ยิ้มหวานเลย
นะคะ ได้รับอะไรดีๆ ส่วนความรักปัญหาต่างๆคลี่คลาย
โอ้โหนะคะ
นะคะคลี่คลาย และโชคลาภค่ะ โอ้ยังไม่ได้นะคะ
<laughs>
ยังมืดมืดทึมทึมอยู่นะคะยังไม่ได้นะคะค่ะ
เออ อาจารย์อันนี้มันหมายถึงอะไรเนี่ย
รถยนต์อยู่ในรถที่ติดฟิล์มคือถ้าเราทายว่าเป็นคู่รักนะคะ
อ๋อ อยู่ในรถติดฟิล์ม
ถ้าในเรื่องของความรักเราจะทายว่าเป็นความรักที่ไม่เปิดเผย
อ่าอ่า ขมุกขมัว อ๋อ
เป็นความรักที่ลับๆอึดอัดอยากจะเปิดเผยแต่ยังเปิดเผยไม่ได้นะคะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องโชคลาภมันก็คือยังไม่ได้
อื ม อืม อื ม ยังไม่ได้
หรือถ้าอาจารย์หนูอาจจะเพิ่มว่าไปดูเลขรถก็แล้วแต่
อ่า
อ่า
ฟังอาจารย์เจี๊ยบนะคะ หลุดออกมาเนี่ยน่าฟังทุกคำพูดนะคะ ครูแรงจริงๆอาจจะเป็นเลขรถก็ได้ท่านผู้ชมคะลองดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองดู
ค่ะ
หรือท่านผู้ชมบอกว่า ไม่มีรถ หันไปเห็นคันไหนติดฟิล์มดูทะเบียนเลยท่านผู้ชม
โอ้โห อาจารย์หนูยอดมากเลย ยอดมาก
คันไหนติดฟิล์มดูทะเบียนเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร
และถ้าเป็นข้างในเป็นเป็นผู้ชายนั่งคู่กันอย่างนี้ใช่เลยไหม
มันจะเห็นไหม มันจะเห็นไหมถ้าติดฟิล์ม
อ่าค่ะ
มาดูวันพุธท่านผู้ชมค่ะ มาดูวันพุธกันบ้างนะคะ การงาน ความรัก โชคลาภผู้ที่เกิดในวันพุธค่ะ
ค่ะ การงานนะคะก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เสร็จสิ้นไป
โอ้ อืม
นะคะ เสร็จสิ้นไปแต่ถ้าว่าฉันหวังว่าจะได้งานนี้ไหมก็ไฟดับอ่ะ
ค่ะ โปรเจกต์ใหม่อ๋อ
เออ
โปรเจกต์ใหม่ยังต้องพักไว้ก่อน
ก็ยังไม่ได้ ใช่ค่ะนะคะ
ค่ะ
ความหวังอะไรในเรื่องงานเนี่ยมันก็
อาจจะต้องพักไว้ก่อน
อืมค่ะ พักไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยมาดูกันอาจจะจุดใหม่ได้
ค่ะ ค่ะ จุดใหม่ใช่ วันที่แปดมาดูใหม่
ค่ะ ดูจากคลิปนี้นะคะ
<laughs> ดูวันที่หนึ่งถึงเจ็ดไปก่อน
ใช
วัน่ที่แปดมาดูใหม่
ค่ะ อันนี้ความรักนะคะ มันเป็นรูปเงินบินหนีและเราวิ่งตาม
ค่ะค่ะ
ก็แสดงว่าความรักมันกำลังหนีคุณไปแล้วค่ะ
อื
แต่อันนี้นะคะน้องหนูมันก็คือส่วนส่วนที่เราดูรวมๆกันของคนที่เกิดวันพุธไม่ใช่ว่าทุกคนวันพุธแล้วความรักมันจะบินหนี
ม ค่ะ ค่ะ อ
อยากจะเช็คส่วนตัวมาที่ไหนคะอ่า
ืม มา สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง หรือท่านผู้ชมบอกว่ายังคาใจวันพุธมาดูกับอาจารย์เจี๊ยบได้ไหม
ค่ะ อ่ากำลังจะพูดเลยน้องหนูนี่แบบว่า
มาเลย ยังคาใจ
อาจารย์หนูนี่แบบว่าถูกสเปคเลยจริงๆรู้ใจ
<laughs> ค่ะ
นะคะ อาจารย์เจี๊ยบพอดีวันนี้ลืมวางเบอร์เอาไว้
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด สี่ หก สาม ศูนย์ ค่ะ
ค่ะ นะคะ ยังคาใจวันพุธอยู่อาจารย์ค่ะ หรือติดใจมาว่า เอ๊ะ วันอาทิตย์แบกโลกจะแก้ยังไงคะ อาจารย์มีคำแนะนำ
ค่ะ จดไม่ทันโทรมาหาแอดมินที่นี่แล้วถามเบอร์อาจารย์เจี๊ยบก็ได้ค่ะ
ได้เลยนะคะ ที่ศูนย์
อ่ะ
สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง โทรถามเบอร์อาจารย์เจี๊ยบได้นะคะ
ค่ะ
โชคลาภ
โชคลาภไม่ได้ค่ะ เคยเจ็บมาแล้วจำอยู่ค่ะ
ค่ะ นะคะ
จำอยู่มันติดอยู่ที่หลังเลยค่ะ ไม่ลืมเลยค่ะ นะคะ
มีดยังปักอยู่เมื่อคราวที่แล้วนะ
อ่าใช
สำหรั่บผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะตอนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของโชคลาภก็แล้วกัน
ค่ะ ก็ไม่ดีหมดเลยทั้งสามเรื่องเลยทั้งสามเรื่องเลย
ค่ะนะ
ค่ะ
อืม ท่านผู้ชมคะ ถ้าติดใจว่าแก้อย่างไร อย่าลืมนะคะโทรสอบ่ถามได้อาจารย์เจี๊ยบยินดีนะคะแต่หลังไมค์มีค่าครู
นี ค่ะ ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายทุกกรณี
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาดูต่อ
แล้วแล้วอาจารย์เจี๊ยบจะดูแพงกว่าที่สมาคม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่สมาคมดูดูราคาค่าครูถูกกว่า
ดูราคาแค่ นี้
ของอันนี้อันนี้คือของสมาคมใช่ไหมคะมาที่นี่เลย
สมาคม
อาจารย์เจี๊ยบบวกบวกอีกนิดหน่อยค่ะ
มาเลย <laughs> นัดมาค่ะ คาใจค่ะ อาจารย์เจี๊ยบค่ะ แก้ให้หนูหน่อยนะคะ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ
ทีนี้มาพฤหัสแล้วพฤหัสบดีค่ะ
พฤหัสค่ะ
ถ้าสับไม่ดีก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะพฤหัสบดีค่ะ
<laughs> การงาน
การงาน
ความรัก
ความรัก โชคลาภค่ะ
โชคลาภมาค่ะ
ค่ะ การงานโอ้โห
อู้
กำลังอยู่ในขาขึ้นค่ะ นะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะอาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่ต้องห่วง การงานเพราะกำลังเป็นช่วงขาขึ้น คุณอาจจะได้ไป เอ่อ พักผ่อนอยู่ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
ถ้าถ้ามันไม่มีโควิด
อืม
ก็จะตายจะจะทายว่าจะได้ไปเมืองนอก ไปดูงานเมืองนอก
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เราก็รู้กันเนาะว่ามันไปต่างประเทศไม่ได้ก็เอาไปต่างจังหวัดแล้วกัน
ค่ะ ก็อาจจะได้บินไปดูงานในประเทศก็ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ
แล้วก็ความรักกำลังมีอุปสรรคฝนตกฝนตกฟ้าผ่านะคะ
ความรัก ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทำใจนิดนึงในช่วงนี้ยังมีอุปสรรคอยู่นะคะ
ค่ะ อาจจะทุ่มเทกับงานมากเกินไป
อ่าอ่าโชคลาภค่ะ
โอ้โห
โชคลาภก็พอมีบ้าง
ค่ะ
ค่ะ จะพอมีบ้างค่ะ
จากความสามารถของคุณนะ
จากความถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคุณคิดฝันอยากจะซื้อตัวไหน หยิบจับ
จาก จากความสามารถของตัวเอง
เลือกเองนักเลงพอ
ค่ะค่ะ นี่
นี่
แต่เราไม่ต้องดูคลิปของเราใช่ไหมเลือกเอง
ไม่ใช่ดูคลิปของเราแล้วไปเลือกสิอาจารย์คะประกอบการตัดสินใจไง
อ๋อค่ะเพราะเราก็ เพราะเราก็ให้หลายตัวก็ไปเลือกเองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
มาความสามารถของเขาเขาเลือกอะไรเขาก็ได้อย่างนั้นอาจารย์คะ
ได้ ค่ะ ค่ะ
สำหรับพฤหัสไปแล้วก็จะเหลือศุกร์นะคะศุกร์ค่ะ
ค่ะ
การงาน ความรัก โชคลาภค่ะ
การงานนะคะเป็นรูปเอ่อ
โอ้ พระ
นั่งไหว้พระ แต่คำว่าพระเนี่ยค่ะเราก็จะแทนว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้
อืม อ
นะคะก็หมายถึงว่ามีอะไรก็ไปรายงานให้ผู้ใหญ่เขารับรู้ซะในเรื่องงานหรือจะบอกว่าผู้ผู้ใหญ่เขาเห็นนะว่าคุณทำอะไร
ืม ค่ะ อืม อืม
ว่าผลงานคุณเป็นยังไงนะคะ รายงานผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่เป็นที่พึ่ง
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ส่วนความรักค่ะ ความรักโอดีมากเลยกำลังจะสมหวังกำลังจะได้อะไรใหม่ๆนะคะ
โห ค่ะ
เหมือนผู้หญิงท้องแก่
อืม
เดี๋ยวก็จะคลอดแล้ว
อาจารย์ค่ะ ผู้หญิงท้องมองหนูแก่มองหน้าเลยนะคะ
แหมไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นใครจะไปกล้าว่าน้อง
ผู้หญิงท้องแก่นะคะ อาจารย์ค่ะ หนูก็ค่ะ
ใครจะไปกล้าว่าน้องล่ะคะ
มาค่ะ
นะคะ แล้วก็
อยากประสบความสำเร็จอ่ะ
ใช่ หรือในความรักคุณกำลัง perfect มาก
ค่ะ
นะคะ หรือจะทายว่า โอ้โห ครอบครัวคุณกำลังจะมี baby ก็ได
โอ้
นะคะอ่ะแต่เอาเป็นว่า
วันศุกร์
ข่าวดีแหละข่าวดี
อ้าววันศุกร์มีข่าวดีแหละ
นะคะ ส่วนโชคลาภค่ะ
ค่ะ
โชคลาภ
อืม
อื มเอาไงดีล่ะคะ ปิดหูปิดตาสักข้างหนึ่งอย่าไปฟังเสียงคนอื่น
อืม
พูดมากเลย อยากจะอะไรก็เอา อยากจะ
เออ
ทายอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะก็คืออยากซื้อก็ตัดสินใจเอาเลยละกัน
ใช่
อย่าลังเล
ได้ค่ะค่ะ
อืมอย่าลังเลนะคะ
อ่ะ ค่ะ
เรียกมุ่งมั่นไง
มุ่งมั่น
อ่า มุ่งมั่นทำไปในสิ่ง
ค่ะ หรือเวลาดูคลิปของเราก็ลองปิดตาสักข้างหนึ่ง
ปิดตาข้างหนึ่งเห็นเลขตัวเดียวไง จะได้ไม่ต้องเห็นหลายๆตัวไม่งง
โอเคเอาวันสุดท้ายค่ะอาจารย์หม
สุดท้ายวันเสาร์ค่ะอาจารย์ขา
ู
สุดท้ายวันเสาร์เอาอย่างนี้นะ อาจารย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหม มันก็อาจจะยังทันนะ
หนึ่งถึงเจ็ด ค่ะ
ถ้ามันจะออกทันนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมดจากวันเสาร์ก็สักตัวหนึ่งนะอ่ามาค่ะวันเสาร์ค่ะการงาน
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
ความรัก โชคลาภอาจารย์เจี๊ยบไม่ให้ก็ต้องให้นะ
เอ่อการงานนะคะเป็นในช่วงที่คุณเนี่ยจะต้องไปเอ่อง้ออาจจะไปคือคุณอาจจะทำผิดอะไรคุณต้องไปง้อเพื่อนร่วมงานล้อนาย
อ๋อ
ง้อซัพพลายเออร์หรืออะไรก็ตามคือ
อืมอืมอืม
ช่วงนี้คุณจะต้องอ่อนเข้าหาเขาเพราะเป็นความผิดของคุณเองนะคะส่วนความรักค่ะมีอุปสรรคอีกแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็รอให้ฝนหายก่อนนะคะโชคลาภค่ะ
อืม โอ้โห
ก็
<laughs> นิพพานังปัจจโยโหตุ
เออจากอะไรจากพระจากความดีแต่คุณต้องเป็นคนดีนะคุณถึงจะได้
วงเล็บใช่ไหมคะ
ใช่
มาครบเจ็ดวันแล้ว ผ่านไปเจ็ดวัน หนูไม่แคร์ หนูจะแคร์อันเนี้ยค่ะอาจารย์ขา
เอออาจารย์อาจารย์ให้เนี่ยนะไม่ค่อยแม่นหรอก
ขอสัก อาจารย์อย่าพูดอย่างนั้นเพราะว่าสำหรับท่านผู้ชมเนี่ย
เพราะว่า
ถ้าเผื่อว่าเขาชอบ เดี๋ยวเขาจะเสียใจ เพราะรางวัลอาจารย์ขามีตั้งแต่ห้า
อืม
สี่ สาม สอง หนึ่ง รางวัลที่ห้ามีตั้งหลายตัวอาจารย์ขา เผื่อว่าเขาเอาเลขอาจารย์แล้วไปดึงมาได้
คือเคยให้เลขแล้วมันปรากฏว่ามันไปออกของต่างประเทศ
อะไรอย่างเงี้ยประจำใช่
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะมองอยู่นะ ถ้าอาจารย์ให้อาจจะแบบในวันนั้นเลย
ค่ะ
เปิดเจอวันนั้นก็
ก็ใครดูคลิปวันไหนก็วันนั้นนะอืมค่ะมันจะแม่นถ้าตัวอาจารย์ไม่เล่นไม่เล่นเลขนั้นไม่ไม่ไม่เล่นงวดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะแม่นอย่างอาจารย์หนูให้เลขก็จะไม่เล่นเหมือนกันใช่ไหมคะอ่ะขอแม่นๆนะคะกู้หน้าอาจารย์เจี๊ยบสักตัวหนึ่งนะคะอ่ะ
วันนั้นแหละ ค่ะ ค่ะ หนูก็ไม่เคย ไม่เคยเล่นใช่ ให้หนูเปิดเหรอคะ
อืมอะไรเอ่ยแปดห้า
แปดห้า
ห้าแปด
ค่ะ หนูบอกแปดห้าอาจารย์บอกห้าแปดนะอ่า
ค่ะ
แปดห้าค่ะ ห้าแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ลองเลือกดูนะคะถ้าเผื่อท่านผู้ชมบอกว่าโหอยากได้หลายๆตัว
ค่ะ
แปดบวกห้าเป็นสิบสาม
โอ้โห นี่ดัดแปลงเก่งมากเลยอาจารย์หนู
ท่านผู้ชมค่ะ ลองไปเลือกดูก็แล้วกัน หยิบจับเอานะคะ
ห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่นะ
สิบสาม
สิบสามสิบสามบวกกันหนึ่งกับสามบวกกันเป็นสี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมได้เลขครบเลย
เอาสี่ เอาสี่มา
ครบหกเลย
ทบกับหนึ่งกับสามโอเค
หมดเลยท่านผู้ชมค่ะ หนึ่งถึงเก้า
ค่ะ
ระวังศูนย์
ก็ ใช้ความสามารถเฉพาะตัว
ค่ะ
และก็โชคลาภ
ค่ะ
นะคะคือถึงเราจะทราบเลขหรือยังไงเนี่ยแต่มันอยู่ที่ว่าเรามีโชคหรือเปล่าในช่วงนั้นถูกไหมคะน้องหนู
ใช่ ถูกค่ะอาจารย์ค่ะ เนื่องจากว่าขออนุญาตเอาเขาเรียกประสบการณ์ละกันนะคะ
ค่ะ
สำหรับแฟนคลับที่ดูรายการของหนูเนี่ย ดูเลขของหนูนะคะ แล้วก็ไม่ชอบชอบอีกตัวหนึ่งไม่ได้ว่ากัน แต่ส่งข้อความมาบอกว่าไม่น่าเลย
ค่ะ
นะคะ เอาเลขของหนูสักก็ดี
ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนไพ่ Oracle กับอาจารย์เจี๊ยบนะคะ
ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบขอสอน สองวัน
อุ๊
นะคะ สองวัน
สองวันเอง
สองวันค่ะนะคะ โทรมาเลยค่ะว่าคุณอยากได้วันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าคุณโทรมาคนแรกอาจารย์ก็จะตามคุณนะ ว่า
โอ
คุณคน้นี้โทรมาเป็นคนแรกแล้วคุณขอวันธรรมดาอาจารย์เจี๊ยบก็จะยื้อวันธรรมดา
โอ้โห
แล้วเราก็จะจะประกาศ เราก็จะรอว่ามาวันแรกค่ะมาวันธรรมดา
รีบ ท่านผู้ชมรีบ รีบรีบเลยนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง นะคะ รีบเลยอาจารย์เจี๊ยบเปิดให้ขนาดนี้นะคะ
หรืออยากจะได้เสาร์อาทิตย์ก็บอกมา
อยากได้วันไหนอาจารย์เจี๊ยบจัดให้นะคะเพียงแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอสักเอ่อ ห้าหกคนก็จะเปิดคอร์สให้ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะโทรมา
โทรมาที่แอดมินเนี่ยแหละค่ะมาแจ้งชื่อไว้ก่อน
ค่ะโทรมานะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง โทรมาได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สนใจอยากจะเรียนคอร์สกับอาจารย์เจี๊ยบเป็นวันไหน
แต่ขอสิบโมงถึง สี่โมงเย็นเลยนะคะ
ค่ะ ยาวๆกันไปนะคะ ระบุวันก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าไพ่เนี่ยมันมี เก้าสิบ ใบค่ะ อาจารย์จะต้องอธิบายทุกแผง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็วิธีการการตอบคำถามในสไตล์ต่างๆ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สนใจอยากจะเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบ หรืออยากจะขอรับคำพยากรณ์ก็เชิญได้นะคะ โทรอีกครั้งอาจารย์ขาเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เก้าแปด สี่หกสามศูนย์ ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ
ยิ่งกดยิ่งมีโชคนะ
นิดนึง ใช่ อันนี้เราเราไม่ได้สาบไว้นะคะแต่เราอวยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เกี่ยวไหม เออ เออเรา
เราขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีโชคทุกท่านที่เปิดคลิปดูของเราละกันนะคะ
โอเค ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ